ครับ
สวัสดีครับผมสิงห์ดำทีมทางด่วนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เก็บตัวมาประมาณ2 อาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายเกียรติภูเฟื่องครับ
อยู่ที่จังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ครับผม ก็มีพวกจักริดมีก้านณรงค์ครับ
ก็คือพี่ๆน้องๆในค่ายเชื่อกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุ
20ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
167 168
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
53 54ครับ
มวยสไตล์อะไร
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเรา
ครับ
นะ เพชรฤทธิ์เจอมาสองครั้งตอนนั้นชนะเขามาสองครั้งเลย
ครับผม
ชนะเขาแบบไหนวันนั้น
ก็ ฝีมือครับ กินเหลี่ยมกินทรงดันครับ
แล้ววันนี้มาเจอกันใหม่แต่วันนั้น2 วันนะไอ้สองไฟต์นั้นไม่ต้องไปคิดถึงเนาะแต่วันนี้ก็เป็นแชมป์ด้วยช่อง
ครับผม
7
ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาเข็มขัดจากเขามาไว้ที่เราได้ไหม
ก็ต้องรอดูกันอีกทีครับ
ความมั่นใจมีไหมคิดว่า
มีครับ
เอาได้ไหมคิดว่า
เอาได้
ตั้งใจเลยนะ
ครับผม
วันนี้ก็ต่อย112ตอนนั้นที่ต่อยกันอยู่100
100 106แล้วก็109ครับ
วันนี้112มีปัญหาไหมเรื่องน้ำหนักอย่างนี้
ไม่มีครับ
แล้วเมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินประมาณปอนด์
ก็มาวิ่งกันเนาะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าหน่อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาเข็มขัดกลับบ้าน และล่าสุดเราต่อยกับใคร
อีคิวซังครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ที่ อุบล
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะคะแนน
เวทเท่าไหร่
110ครับ
เวท110อ๋อดี112เนาะไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโล
ก็ประมาณ2 กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
60-70เลย
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
พร้อมเอาเข็มขัดกลับบ้านมาเนี่ย
ครับผม
วันนี้ขอให้โชคดีนะขอบคุณมากครับ
ครับ